ผู้รับเหมารับเหมาก่อสร้างวางท่อประปากับทางอบต.ผู้รับเหมานะครับก็มีการส่งมอบงานแล้วกรรมการตรวจรับเนี่ยก็ไปตรวจรับตามระเบียบแล้วก็มีมติว่าผ่านแล้วก็มีการเบิกจ่ายเงินตามระเบียบเป็นที่เรียบร้อยปรากฏต่อมาว่าภายหลังหนึ่งในคณะกรรมการกลับไปตรวจสอบหน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่างานมันขาดไม่เป็นไปตามสัญญาทางอบต.ก็เลยไปจ้างผู้รับเหมารายใหม่เพื่อมาทำงานให้มันครบตามสัญญาแล้วมีค่าจ้างเพิ่มอีกเป็นเงินจำนวน สองหมื่น บาทอบต.สามารถฟ้องเงินจำนวน สองหมื่น บาทกับผู้รับเหมารายแรกได้หรือไม่ นี้นะครับเป็นคดีเกิดขึ้นสู่ศาลปกครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสรุปคร่าวๆประมาณว่า ห้างรายแรก นะครับรับเหมากับทางอบต.ก็คือขยายเขตประปาโดยการวางท่อ เขาก็ส่งมอบงานให้กับทางอบต.อบต.ก็เอากรรมการตรวจรับเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจรับ นะครับกรรมการก็ตรวจไปตรวจมาบอกว่าผ่านก็เบิกจ่ายเงินตามระเบียบเรียบร้อยนะครับให้กับผู้รับเหมารายนั้นเบิกจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาหนึ่งในคณะกรรมการกลับไปตรวจสอบหน้างานอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าแกคิดอะไรนะครับทั้งที่เบิกจ่ายเงินไปแล้วและปรากฏว่างานเนี่ยมันขาด มันไม่เป็นมันไม่เป็นไปตามสัญญาคือมันไม่ครบนะครับทางอบต.ก็เลยไปจ้างผู้รับเหมารายใหม่มาทำงานเพิ่มในส่วนที่มันขาดคิดเป็นเงินก็คือ สองหมื่น บาท ทีนี้ทางอบต.ก็เลยต้องการฟ้องเรียกเงิน สองหมื่น บาทจากห้าง รายแรก นะครับกรณีแบบนี้สามารถฟ้องได้หรือไม่เพราะทางอบต.เนี่ยเบิกจ่ายเงินให้กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคดีนี้ก็ขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับข้อจริงก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล หนองขนาก ได้ทำสัญญาว่าจ้างให้นายบุญมาก่อสร้างขยายเขตท่อประปาหมู่บ้านชนิดท่อ พี วี ซี ยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตรตามแบบแปลนที่อบต.กำหนด โดยมีค่าจ้างตามสัญญานะครับเป็นเงิน แปดหมื่นแปดพัน บาท ต่อมานะครับเมื่อนายบุญมาหรือว่าผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการก่อสร้าง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแกก็เลย ส่งหนังสือนะครับทางบอกทางอบต.ว่าให้ไปตรวจรับงาน คณะกรรมการของอบต.นะครับก็ได้ออกไปพื้นที่และก็ตรวจรับพัสดุนะครับก็เห็นว่างานเนี่ยถูกต้องเป็นไปตามสัญญาทุกประการ นายกอบต.ก็เลยได้อนุมัติเบิกจ่ายเงินให้นะครับเป็นเงินเต็มจำนวนเลยคือ แปดหมื่นแปดพัน บาท และก็ผู้รับเหมารายนั้นก็ได้รับเงินไปเป็นที่เรียบร้อย เผอิญต่อมานะครับทั้งนั้นที่เบิกจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเนี่ยหัวหน้าส่วนโยธาของอบต.นะครับไม่รู้ว่าแกคิดอะไรนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจการจ้างได้มีบันทึกถึงนายกอบต.ว่า ได้ไปตรวจสอบงานอีกครั้ง อีกครั้งนะครับพี่ทั้งที่พี่เบิกจ่ายเงินไปแล้วนะครับปรากฏพบแว่ พบว่า นายบุญมาเนี่ยทำงานวางท่อประปาขาดไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร ซึ่งทางอบต.หรือว่ากรรมการเนี่ยก็ได้ติดต่อให้นายบุญมาเนี่ยพร้อมกับคณะ ไปตรวจสอบงานอีกครั้งแต่นายบุญมาเนี่ยก็ไม่ได้ไปตามนัดแต่ให้นายคณาราไปแทน ในที่สุดทางอบต.หนองขนากนะครับได้มีหนังสือแจ้งให้นายบุญมาเนี่ยเข้ามาดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่ไม่ครบไม่เป็นไปตามสัญญาแต่นายบุญมาเนี่ยก็ไม่ดำเนินการใดๆทางอบต.นะครับจึงว่าจ้างผู้รับเหมารายใหม่ ให้ต่อขยายท่อประปาจนเสร็จสิ้นตามโครงการคิดเป็นเงิน สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท และทางอบต.เนี่ยก็ได้จ่ายเงินให้กับผู้รับเหมารายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทางอบต.นะครับจึงได้มาฟ้องร้องต่อศาลปกครองให้นายบุญมาก็คือผู้รับเหมารายแรกใช่ไหมครับชำระเงินเป็นเงิน สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาทแก่ทางอบต.เรื่องนี้นะครับศาลปกครองสูงสุด ได้ฟันธงวินิจฉัยแล้ว ว่าเป็นยังไงอบต.จะฟ้องเรียกได้หรือไม่อย่างไรนะครับศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาคดีแดงที่อสองห้าเจ็ดทับ ปีห้าสามคดีนี้ก็สิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับ ท่านวินิจฉัยไว้ว่าท่านนี้หมายถึงว่าศาลปกครองสูงสุดนะครับแม้ว่าตามปรากฏในใบตรวจรับพัสดุของคณะกรรมการตรวจการจ้าง บอกว่านายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยดำเนินการก่อสร้างตามสัญญาครบถ้วนแล้ว และมีการตรวจรับงานแล้ว แต่เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงตามบันทึกของคณะกรรมการว่า นายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยดำเนินการก่อสร้างท่อเมนประปาไม่เสร็จเป็นระยะทาง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร กรณีนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ว่าคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยไม่ดำเนินการตรวจรับงานให้ถูกต้องครบถ้วนหรือเป็นไปตามสัญญาที่กำหนดกรณีนี้จึงไม่อาจถือได้ว่านายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้ส่งมอบงานครบถ้วนตามสัญญาตามข้อ สี่สิบแปด อนุ สี่ แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุขององค์การบริหารส่วนตำบลปี สามแปด ประกอบกับสัญญาจ้างก่อสร้างท่อเมนประปาเป็นสัญญาจ้างที่มีลักษณะเป็นสัญญาต่างตอบแทนที่นายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีต้องดำเนินการก่อสร้างให้เป็นไปตามสัญญา โดยอบต.เนี่ยผู้ฟ้องคดีมีหน้าที่ต้องชำระค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนแต่การที่นายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยก่อสร้างท่อเมนประปาขาดไป สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร จึงไม่อาจถือว่านายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้ปฏิบัติตามสัญญาถูกต้องครบถ้วนแล้วทำให้อบต.หนองขนากผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าจ้างในส่วนที่ผู้ถูกฟ้องคดียังไม่ดำเนินการตามสัญญาให้แล้วเสร็จคืนจากนายบุญมาผู้ถูกฟ้องคดีได้ ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีหน้าที่ต้องคืนเงินอันเกิดจากที่ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการก่อสร้างท่อเมนประปาไม่ครบถ้วนเป็นระยะทาง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร คิดเป็นเงิน สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท ให้แก่ผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีก็คือทางอบต.นะครับท้ายนะครับศาลปกครองสูงสุดจึงพิจารณาพิพากษาให้นายบุญมาก็คือผู้รับเหมาก่อสร้างรายแรกนะครับชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ บาท พร้อมดอกเบี้ยแก่อบต.ผู้ฟ้องคดี เรื่องนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรครับหัวหน้าเบครับ
ครับคาดูโทรศัพท์อยู่ครับพี่
อ๋อคาดูโทรศัพท์มาคาแดกดากมึง เรื่องนี้นะครับผมสรุปได้ความว่า แม้ทางอบต.เนี่ยได้มีการตรวจรับงานและมีการเบิกจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏต่อมาภายหลังกรรมการไปตรวจสอบงานอีก แล้วงานมันไม่ครบ ดังนั้นผู้รับเหมารายแรกแม้คุณจะได้รับเงินไปแล้วได้รับการเบิกเงินไปแล้วคุณก็ยังต้องมีหน้าที่กลับมาซ่อมแซมงานให้มันเป็นไปตามสัญญา ให้มันถูกต้องครบถ้วนโดยยึดตามคำพิพากษาและคดีตัวอย่างที่เราได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้น คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านปลัดท่านนายกนายสร้างผู้ซอยสร้างนายสร้างนิติกรและกับพัสดุ เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับอบต.ของพวกท่านทั้งหลายคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไผ่พงศธรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าเป็นไผ่ครับนี่
แขกผมไม่เกิดครับ